วันนี้เห็นข่าวของเรื่องของ Digital Wallet นะครับเรื่องหนึ่งที่รู้สึกสงสัยก็คือเรื่องที่ว่ากระทรวงการคลังเนี่ยยอมให้คนเนี่ยสามารถที่จะย้ายทะเบียนบ้าน มา อยู่ที่ปัจจุบันที่ทำงานอยู่เนี่ยได้เช่นบางคนเนี่ยมีบ้านชื่ออยู่ทะเบียนบ้านที่ต่างจังหวัดแต่ว่าตัวเองมาทำงานที่กรุงเทพเนี่ย ถ้าตามเงื่อนไขของ Digital Wallet เดิมเนี่ยก็คือจะต้องไปใช้เงินที่ภูมิลำเนาใช่ไหมครับเพื่อตามที่รัฐบาลบอกว่าต้องการที่จะเกิดพายุหมุนทางเศรษฐกิจกระจายไปทั่วทุกพื้นที่ รวมทั้งต่างจังหวัดด้วยแต่ถ้าเกิดคุณให้คนย้าย ทะเบียนบ้านเนี่ยอย่างสมมติมาทำงานในกรุงเทพเนี่ยย้ายมาใช้ในกรุงเทพเนี่ยสุดท้ายไอ้พายุหมุนที่คุณบอกว่ามันจะเกิดที่ต่างจังหวัดอ่ะมันจะเกิดจริงๆหรือ แล้วถ้าอย่างนั้นน่ะแสดงว่าโครงการมันล้มเหลวหรือคิดไม่รอบคอบหรือเปล่า
นี่ฮะเปลี่ยนเงื่อนไขไปเรื่อยๆฮะเปลี่ยนเงื่อนไขไปเรื่อยๆ <laughs> หลอกแล้วหลอกอีกต้มชาวบ้านต้มไปเรื่อยๆนี่มาแล้วเปลี่ยนเงื่อนไขอีกแล้วบอกสามารถย้ายทะเบียนบ้านมาที่ทำงานได้เพื่อมาใช้เงินดิจิตอลชาวเน็ตเลยถามบอกเอ้ยแบบนี้มันผิดวัตผิดวัตถุประสงค์เปล่าวะ อ่ะมึงมึงงี้อยากจะทำอะไรมึงก็ทำไปเรื่อยเปื่อยนะตอนเนี้ยนะ เออเนี่ยจะให้ย้ายทะเบียนบ้านมาที่ทำงาน เออมันจะย้ายยังไงวะ แล้วที่ทำงานมัน ใช้ทะเบียนบ้านใคร เออ นะแล้วถ้าแล้วแล้วสมมุติ ใช้เสร็จย้ายกลับไหม เออวุ่นวายอีกไหมฮะ นะ <laughs> แล้วที่บอกว่าต้องการที่จะเป็นอะไรเป็นพายุไปพัดกระจายกระจายรายได้สู่ชุมชนเพื่อให้คนไปใช้ที่อำเภอใครอำเภอมันเพื่อให้ เงินมันหมุนเวียนในอำเภออ้าวแล้วแบบนี้มันไม่ผิดวัตถุประสงค์เหรอ แล้วถ้ามากระจุกตัวอยู่ก็คนมันก็ทำงานอยู่ในกรุงเทพอ่ะ แล้วเงินมาใช้อยู่ในกรุงเทพแล้วแบบนี้เอาเงินก็หมุนแค่เฉพาะกรุงเทพสิ มันก็ผิดวัตถุวัตถุประสงค์ตั้งแต่ทีแรกสิ เออเอาตกลงยังไงกันแน่เนี่ยนะ อืมเนี่ยแหละครับท่านผู้ชมฮะ คนมันปิ้นไปเรื่อยอะ แล้วแต่มันจะพูดแล้วแต่มันจะทำแล้วแต่มันจะเล่นพลิกลิ้นไปเรื่อยก็เหมือนตั้งแต่ที่ตอนแรกที่มันพูดแหละบอกเราจะไม่กู้สักบาท เราจะทำทันที เราจะแจกทุกคนโดยไม่มีเงื่อนไข นะพอเอาไปเอามาก็เงื่อนไขเพียบ นะ เออต้องไปใช้ที่อำเภอตัวเองอีกนู่นนะ เออมาจากไหนก็ไม่รู้เงื่อนไขคิดไปทำไปนี่หว่า <laughs> เออ นะถามว่าคนก็ ถามว่า ไอ้คนคนประชาชนนะนะคนประชาชนเขาก็ จะทำไงได้ล่ะเขานะเออคนคนมันก็อยากได้เงินอ่ะคนก็หลงเชื่อคนก็เออเอาเอาทำไงก็ทำเอาเอาเอาเลยเอา นะไอ้พวกแสดงก็เชียร์อยู่นะแล้วตกลงนี่มันผ่านครม.ยังไงนะ บางคนก็เห็นบอกเอ้ยว่าผ่านบางคนก็เห็นบอกว่ายังไม่ผ่าน เออ แล้วไอ้ที่ประชุมกันผ่านงบกลางนี่มันคืองบเงินที่เต้าใช่ไหม แล้วมันใช่งบ ของ อันนี้หรือเปล่า นะเออตกลงมันผ่านครม.ยังบางคนโอ้งงมากเลยตอนนี้นะ หลายข่าวมากนะ เออ นั่นแหละท่านผู้ชมนะ เปลี่ยนไปเรื่อยนึกอยากจะเปลี่ยนอะไรก็เปลี่ยนนะ เออตอนแรกก็ซื้อมือถือได้ว่าตอนหลังซื้อไม่ได้เอองงอีกเอา นะฮะ สนุกสนานกันไป นะครับประชาชนก็ลงทะเบียนกันสนุกสนานกันไป นะไล่คนที่ เขาเรียกว่าอะไรอะ ลงทะเบียนไปแล้วทำไงอะยังไม่ได้ย้ายทะเบียนบ้านอะทำไงอะ เออพอมารู้ข่าวทีหลังอะทำไงอะเสียเปรียบดิอย่างนี้แอดมินก็สมมติแอดมินไม่ได้ไม่ได้ทำงานนะแต่ว่า ก็เรียกว่าทำงานอยู่ที่บ้านเนี่ยนะก็คืออัดคลิปอัด YouTube เนี่ยนะ อยู่ที่ปทุมเนี่ย ย้ายมาได้ไหมล่ะ เออ ถามว่าย้ายแล้วมันจะย้ายยังไงก็แอดมินเป็นเจ้าบ้านอยู่ที่จังหวัดชัยภูมิอะนะ แล้วเจ้าบ้านเขาเรียกว่าอะไรเจ้าบ้านมันมีได้คนเดียวอ่ะ เข้าใจไหม มันไม่ได้ไม่ได้เป็นลูกบ้านอ่ะเจ้าบ้านอ่ะแอดมินเป็นเจ้าบ้านอ่ะ เจ้าบ้านเป็นได้คนเดียวแล้วย้ายมาอ้าวแล้วใครจะเป็นเจ้าบ้านที่จังหวัดชัยภูมิอ่ะ ก็ต้องไปเปลี่ยนเปลี่ยนกับแม่ป่ะแม่แอดมินจะให้แม่เป็นเป็นเจ้าบ้านป่ะเปลี่ยนไปเปลี่ยนมาวุ่นวายไหมท่านผู้ชม นะพอย้ายมา ปทุมเสร็จเล่าก็ต้องย้ายกลับไปอีกเอาแล้วสิทธิ์เลือกตั้งอ่ะเออ นะสิทธิ์เลือกตั้งบอกเอ้ยคุณต้องย้ายมาเป็นครบปีนะครบปีคุณถึงจะเลือกตั้งได้ อะไรอย่างเงี้ยเอาแล้วถ้าย้ายกลับไปกลับมาเอ้าแล้วถ้ามีเลือกตั้งอีกเอ้าทำไงอีกวะเนี่ยโอ้ยงงง เหมือนตึบเหมือนตึบนะ เนื่องจากตอนนี้ YouTube มีการปรับลดรายได้เป็นอย่างมากแอดมินจึงอยากจะขอกำลังใจทุกคนนะครับสนับสนุนให้แอดมินได้ทำรายการต่อไปโดยสามารถบริจาคได้ที่เลขบัญชีนี้หรือสแกน คิว อาร์ Code หรือเลขพร้อมเพย์ก็ได้นะครับหรือใครสะดวกกด thank you ผ่านช่อง YouTube ก็ได้ ต้องขอกำลังใจทุกคนด้วยนะครับ